สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับผม มาเที่ยวเขื่อนลำตะคอง บรรยากาศดีมากเลยครับผม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ บรรยากาศอยู่เขื่อนลำตะคอง <laughs> ปั่นจักรยานเล่นนะครับ คนเยอะมาก บรรยากาศอยู่เขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อนอะไรไม่รู้นะ
เขาเรียกว่าลำ
อยู่ อยู่บนลำตะคอง คนเยอะมาก ปั่นจักรยานเล่นกันครับ
ไม่ลมแล้ว ลมมันหาย
เออมันไม่มีลม ใช้แรงงานเด็ก <laughs> คนเยอะมากครับผม ปั่นจักรยานเล่นกัน สวยมากวิวสวยมากดูวิวครับ เออไปซื้อที่จับ ไอโฟน มา ถ่ายวิดีโอก็ได้เหมือนกัน ซื้อที่มันจับมันล็อกมาดิ ไม่ต้องไปซื้อกล้องแคมอะไรยาก อัดวิดีโอก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวชมบรรยากาศกันดีกว่า บรรยากาศครับ อยู่บนเขื่อนลำตะคอง มีกังหันลมด้วย ดูวิวตรงนี้ครับ ภูเขาครับ ภูเขาสวยมากเลยตอนนี้ อืม ภูเขา ภูเขาโอ้โห บรรยากาศกำลังดีเลย บรรยากาศกำลังดีเลยครับ สวยมากครับผม อืมคนเยอะครับผม เซลฟี่กันสักหน่อย ดูวิวครับ ตอนนี้เราอยู่บน ลำตะคองนะครับผม วิวดีมาก อืม ภูเขาข้างหลังครับผม